เอาใหม่ครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 กันยาพามาดูวิถีชีวิต คน บ้านๆเอาถือเรียกว่าคนบ้านๆแล้วกันครับ คนที่ใช้ชีวิตอยู่ตามบนเขาบนอะไร แต่ก็ ติดกับเมืองนะครับ เป็นตำบลครับ ตำบลเขาขาว อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ห้องน้ำนะครับ ส่วนนู้นบ้านน้า และบ้านที่ก่อปูนเป็นบ้านแม่เฒ่าหรือยายนั่นเอง ส่วนถัดฝั่งถนนไปฝั่งนู้นที่รถขี่ผ่านนู้นฝั่งนู้นมีแต่พวกเล่นไพ่ครับ ดูกับฝนตกยางจะตัดไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ทำไมว่าทำไมถึงตัดไม่ได้ เพราะ บ้านผมก็ไม่มีสวนยางเหมือนกัน ผมมาอาศัยเขาอยู่นะครับ ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไร เพิ่งหัดถ่ายหัดทำครับ พูดไม่ เหนื่อยครับ เห็นแล้วครับ สวนของชาวบ้าน มีคนตัดอยู่นะครับ เอ้ย มีคนเก็บนะครับ ไม่ใช่ตัด ถ้าเขาน่าจะมาตัดตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เพราะเมื่อคืนฝนไม่ตกนะครับ เขาเก็บอยู่ครับ แต่สวนของเราไม่ได้ตัดนะครับ ฝนตก เดี๋ยวพาไปดูรอบบ้านนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน เพิ่งหัดถ่าย ดูไปเรื่อยๆ ผมก็ตัดไม่เป็นนะครับ นี่น้ำยาง อยากบอกให้หลวงยุทธขึ้นค่ายางให้หน่อยครับ ค่ายางค่าปาล์ม เดี๋ยวพาไปวนดูรอบบ้านกันครับ ด้านหลังมันก่อนหลังคาหล่นทับ ทางนี้ดีกว่า บรรยากาศยามเช้าครับ หลังฝนเพิ่งหยุดตก แต่ยางก็ตัดไม่ได้ คนแถวภาคใต้เขาจะนิยมปลูกยางปลูกปาล์มกันนะครับ นี่หลังนี้ไม่มีใครอยู่นะครับ แต่ติดกัน ด้านหลังจะเป็นครัวของบ้านหลังนู้น พาวนทางนี้ดีกว่า มีอะไรเสนอติชมได้ครับ ผมเพิ่งหัดถ่าย นอนบ้างยังนะลุง
ไม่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 เขียนนอนก่อน
กี่วันแล้ว
วันหนึ่งวันเลย
วันหนึ่งเลย พาไปดูด้วยนะครับ
เล่นมาได้กี่วันเขาบอกลืมไหม
นี่ครับเป็นห้องครัวครับ นี่จะเป็นห้องนอนหมดเลยครับ เป็นบ้านที่นอนกัน สวนยางข้างหลังครับ พามาดูรอบๆ นี่ครับ นี่นู่นครับ นี่น่าจะเป็นแนวแบ่งเขตส่วนฝั่งเขาครับเมื่อก่อนเป็นของทางญาติฝั่ง นี้แล้วก็ขายไปด้านหลังจะเป็นสวนทุเรียนครับ บางคนเขาจอดมอเตอร์ไซค์เก็บยางครับสงสัยเขาตัดตั้งแต่เมื่อคืนเพราะเมื่อคืนฝนไม่ตกแต่ตอนเช้านี้ตัดไม่ได้แน่นอนครับฝนตก พาเดินดูไปเรื่อยๆครับช่วยดูงูผมด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับสวนยาง ที่ผมตัดไม่เป็นนะครับเพราะไม่ใช่ของผม ยังมีเตาถ่านเอาเตาถ่านถ่ายไปแล้วเมื่อวานเดี๋ยวค่อยลงคลิปให้ดูนะครับเฮ้ยต้นอะไรวะ เฮ้ย ใบไม้ยันนี่วะ มันขึ้นอยู่นี่ยังไง นี่ครับ ไอ้ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นต้นลองกอง ทุเรียน นะครับด้านล่างนั้น เห็นไหมครับสวนยาง มีเป็นร้อยไร่ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ครับ สวนยาง มีเป็นร้อยละมีเป็นร้อยไร่ สวนยางบ้านปีมีเป็นร้อยหลาย บอกอย่างไม่อาย <laughs> ว่าเป็นก้องเปื่อยตังเป เนี่ยครับสวนทุเรียน ลองกองอะไรจะขึ้นตรงนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้พาดูวนแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวนยางข้างบ้านมีเป็นรอยหลายบอกยางไม่อายเป็นของเปิดนะพี่สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันที่8 กันยายน 2563นะครับผม